อ่างเก็บน้ำหนองสองห้องเป็นแหล่งน้ำสำคัญที่ช่วยในการเกษตรและอุปโภคบริโภคของชุมชนในพื้นที่ใกล้เคียง แม้ว่าอ่างเก็บน้ำจะมีขนาดเล็ก แต่ก็มีบทบาทสำคัญในด้านการจัดการน้ำ โดยเฉพาะในช่วงหน้าแล้งถือเป็นแหล่งเก็บกักน้ำที่ช่วยให้ชุมชนมีน้ำใช้อย่างเพียงพอ ปัญหาของอ่างเก็บน้ำหนองสองห้องในปัจจุบันคือมีสภาพตื้นเขิน เนื่องจากตะกอนที่ไหลมาทับถมอยู่ในพื้นที่อ่างเก็บน้ำทำให้พื้นที่กักเก็บน้ำลดลง และส่งผลต่อการใช้งานสำหรับชุมชนโดยรอบ กรมชลประทานได้ดำเนินการแก้ไขปัญหาตื้นเขิน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพระบบชลประทาน โดยการขุดลอกตะกอนและปรับปรุงการระบายน้ำ นอกจากนี้ยังมีการพิจารณาขยายพื้นที่การกักเก็บน้ำและบูรณาการระบบจัดการน้ำในพื้นที่ เพื่อรองรับการใช้น้ำในช่วงฤดูแล้ง และป้องกันปัญหาน้ำท่วมในฤดูฝน
อ่างเก็บน้ำหนองสองห้องนะฮะเป็นแหล่งน้ำขนาดใหญ่เพียงแหล่งเดียวของตำบลค่ายบกหวานนะฮะเพื่อส่งน้ำให้กับพื้นที่ชลประทานนะฮะที่เราดูแลอยู่ สามร้อยเจ็ดสิบห้า ไร่ ปริมาณน้ำที่เก็บกักได้เดิมนะออกแบบไว้คือ แปดแสนแปดหมื่นแปดพัน ลูกบาศก์เมตรนะปัญหาก็มีเรื่องการเก็บกักน้ำที่ไม่ได้เต็มความจุ ก็เนื่องจากมีการสะสมของดินตะกอนทุกปีในฤดูน้ำหลากทำให้อ่างเก็บน้ำหนองสองห้องเนี่ยก็มีความตื้นเขิน เก็บกักน้ำไม่ได้เต็มความจุที่ออกแบบไว้ ไม่สามารถเพาะปลูกได้เต็มพื้นที่ก็ต้องลดการเพาะปลูกลง ในหน้าน้ำหลากเนื่องจากอาคารรับน้ำที่ชำรุดจากเดิมที่น้ำลงอ่างได้เต็มศักยภาพ ปัจจุบันก็เปลี่ยนทางน้ำจึงจำเป็นต้องมีการก่อสร้างท่อรับน้ำที่จุดใหม่นะฮะเพิ่มเติมจากปัญหาที่เกิดขึ้นนะฮะโครงการชลประทานหนองคายก็ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกรมชลประทานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเพิ่มศักยภาพการเก็บกักน้ำลำดับที่หนึ่งนะฮะขุดลอกดินตะกอนในอ่างเก็บน้ำนะฮะปริมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น ลูกบาศก์เมตร รวมถึงก่อสร้างท่อรับน้ำเพิ่มเติมเพื่อรับน้ำในฤดูน้ำหลาก ข้อที่สองก่อสร้างทางระบายน้ำล้นเพื่อป้องกันกรณีที่ปริมาณน้ำล้นเกินความจุของอ่างสุดท้ายปรับปรุงคลองส่งน้ำที่ใช้งานมาอย่างยาวนานชำรุดทรุดโทรมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการส่งน้ำให้กับพื้นที่ชลประทานที่เราดูแลได้ครับผม
มีปัญหาครับเพราะว่าน้ำไม่เพียงพอการเกษตรครับจะปลูกทำเกษตรอะไรก็ไม่ได้ครับเพราะว่าไม่มีน้ำไปชดเชยครับเขาก็บอกว่าทำไม่ได้เพราะว่าน้ำชลประทานไม่มีในฮีหนองหมื่นพลตาลโคกสำราญใช่ด้วยกันหมดเลย
กรมชลประทานมีภารกิจสำคัญในการพัฒนาและดูแลแหล่งน้ำเพื่อให้แหล่งน้ำมีความยั่งยืนและเพียงพอต่อความต้องการของประชาชนในระยะยาว ความพยายามเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของการส่งเสริมความมั่นคงทางน้ำและการเกษตรให้กับพื้นที่ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืน